โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวด
ปวดตรงไหนล่ะหลานเอ้ย
ปวดขาค่ะยาย
ยายก็เห็นหลานนั่งขาไขว่ห้างทั้งวันเลยเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของการปวดกล้ามเนื้อเข้าใจไหม
ค่ะยาย แต่ตอนนี้หนูท้อใจกับชีวิตมากเลยค่ะยาย
ถ้าท้อใจก็ไปฟังเสียงทะเลดิทะเลจะบอกว่าสู้สู้
แล้วถ้าเครียดล่ะคะ
ถ้าเครียดก็ให้ไปฟังเสียงนกดินนกจะบอกว่าจี๊บจี๊บ
แล้วถ้าเหงาล่ะคะ
ถ้าเหงาก็ให้ไปฟังเสียงน้ำตกนี่เสียงน้ำตกจะดังสู้ซาสู้ซา
แล้วถ้าไม่มีเงินล่ะคะ
ถ้าไม่มีเงินก็ไปฟังเสียงนกเขาดินกเขาจะบอกว่ากูกูกรูสะเมีย